พี่น้องครับกราบองค์ผู้แสดงธรรม ไม่ต้องอาราธนาธรรมนะ ท่านเกิดนะครับกราบ กราบ กราบ
ไม่รู้จะพูดอะไร ธรรมะก็แสดงไว้ ตลอดเวลานะ นั่งอยู่ธรรมะก็แสดงอยู่ตลอดเวลา หายใจอยู่นี่ธรรมะก็แสดงอยู่ตลอดเวลา ไตรลักษณ์ก็แสดงอยู่ตลอดเวลา อนิจจังทุกขังอนัตตาก็แสดงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนทุกๆขณะ ทุกๆอิริยาบถไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอน ทำกิจการการงานอะไรอยู่ก็ดี ขันธ์ห้าก็ทำงานอยู่ไตรลักษณ์ก็ทำงานอยู่ ขาดอย่างเดียวสติของเราไม่ทำงาน สติปัญญาของเราไม่ไม่ทำงานมันก็ไม่เห็นไตรลักษณ์ ไม่เห็นธรรมะ ธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ทั้งหมดทั้งมวลแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็อยู่ใน ตัวของเรานี่แหละศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่นี่ สังโยชน์อยู่ที่นี่ ความลังเลสงสัยก็อยู่ที่นี่ ความเศร้าหมองความผ่องใสความฟุ้งซ่านก็อยู่ที่นี่ บาปก็อยู่ที่นี่บุญอยู่ที่นี่ดีมันอยู่ที่นี่ชั่วก็อยู่ที่นี่อะไรอะไรก็อยู่ที่นี่ เสียอกเสียใจก็อยู่ที่นี่ดีอกดีใจก็อยู่ที่นี่ อะไรลำพึงลำพันก็อยู่ที่นี่ปฏิจจสมุปบาทรวมแล้วก็อยู่ที่นี่ อะไรอยู่ที่อื่นที่ไกลอยู่ในตัวของเรา พอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมมาโปรดคน เทศสอนแต่คนโปรดแต่คนพระพุทธเจ้า เพราะมีสติปัญญา ฝึกสติปัญญาอยู่กรรมฐานก็มาภาวนาภาวนาก็คือ รู้เท่าทันภาวะที่เกิดกับจิตใจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภาวะความนึกความคิดไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ อะไรสิ่งต่างๆมีในที่นี้ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดการกระทบเกิดธรรมอารมณ์เกิดอุตปาธรรมอารมณ์เกิดยินดียินร้ายเกิดพอใจไม่พอใจเกิดชอบเกิดชังอยู่ที่นี่ คนเราเป็นทุกข์เพราะไม่เข้าใจขันธ์ห้า เพราะไม่รู้จักความจริงของขันธ์ห้า รูปมันก็เป็นรูปอยู่งั้นไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์กับใคร เวทนามันก็เป็นอยู่งั้นสังขารก็เป็นอยู่งั้นสัญญาก็เป็นอยู่งั้นอะไรอะไรก็เป็นอยู่งั้น เพราะความเข้าใจผิดตัวเดียวคือมิจฉาทิฏฐิ เข้าใจผิดตัวเดียวเข้าใจว่ากายเป็นเราเราเป็นกาย เข้าใจว่าขันธ์ห้าเป็นเราความรู้สึกเป็นเราเข้าใจอย่างนั้นมันก็เลยมีเราทุกข์มีเราสุข มีเราเป็นผู้เป็นเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นสิ่งต่างๆก็เลยเกิด เกิดเป็นสมมติเกิดเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทก็เลยโศกเศร้าอะไรลำพึงลำพันเสียอกเสียใจ ในสิ่งต่างๆเข้าของเงินทองกองสมบัติ อะไรก็ตามไม่ว่าร่างกาย สิ่งนั้นนี่เป็นของโลกนะ ถึงมันจะหายไปจากเราแต่ไม่หายไปจากโลก มันหายไปจากเราจริงแต่ไม่หายไปจากโลก ขันธ์ห้าเขาก็ทำงานเหมือนเดิมตาหูจมูกลิ้นกายใจ พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตาท่านก็อยู่ครบหูท่านก็อยู่ครบได้ยินเหมือนกันตาเห็นรูปเหมือนกัน แล้วตรงไหนที่เป็นพระ ในใจของท่านเป็นพระ เป็นพระพุทธเจ้า ทุกคนมันมีจิตมีใจทุกคน ธรรมะก็อยู่ที่กายอยู่ที่ใจขันธ์ห้าอย่างนี้ ธรรมะคนก็ได้ฟังมามากแล้วมาเยอะแล้วเหลืออย่างเดียวเหลือแต่ปัจจุปฏิบัติ การปฏิบัติคือปฏิบัติที่ปัจจุบันการปฏิบัติธรรม ธรรมอารมณ์มันที่เกิดขึ้นที่ปัจจุบัน อดีตอนาคตมารวมอยู่ที่ปัจจุบันที่กล่าวใน อภิธรรมไปตะกี้นี้เรากล่าวอยู่ ก็พูดไว้แล้วในอภิธรรมที่สวดไปตะกี้นี้อันนั้นก็เป็นธรรมนะทุกอย่างก็เป็นธรรม ไม่ว่าตึกราบ้านช่องเข้าของเงินทองกองสมบัติอันนี้อยู่ในไตรลักษณ์หมดเป็นธรรมทั้งหมด อ่า เป็นธรรมทั้งหมดอ่า เป็นธรรมอนิจจังเป็นธรรมทุกขังเป็นธรรมอนัตตาทั้งหมดเป็นไตรลักษณ์การปฏิบัติธรรมเพื่อจะเข้าไปเห็นไตรลักษณ์นี่แหละเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสภาวะเห็นความไม่เที่ยงแท้ของร่างกายเห็นความไม่เที่ยงแท้เห็นความไม่ยั่งยืนถาวรแห่งตัวตน เพื่อจะเข้าไปเห็นตรงนี้เพื่อจะเข้าไปรู้ตรงนี้เพื่อจะเข้าไปสัมผัสสภาวะตรงนี้ เพื่อจะเข้าใจเพื่อจะรู้แจ้งรู้แจ้งในตนเองเป็นปัจจตังขึ้นมา อ่า ว่าพระ ก็อยู่ที่จิตใจ อ่าอยู่ที่จิตใจทุกคนนั่นแหละ ไม่อยู่ที่ไหนหรอก คือมีธรรมทุกคนนะ ถ้ามีสติสมาธิปัญญาจิตใจของเราตั้งมั่นเป็นหนึ่งมันได้ฟังธรรมทุกวันนะตาก็แสดงธรรมให้ดูหูก็แสดงธรรมให้ดูผมก็แสดงธรรมให้ดูนะเนื้อหนังมังสาเอ็นกระดูกก็แสดงธรรมให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างแสดงธรรมให้ดูทั้งหมดเลย อืม นั่งอยู่ก็แสดงธรรมนอนอยู่ก็แสดงธรรม ไปหาฟังธรรมที่ไหนอีกแล้ว ธรรมะอยู่ที่ไหนจะไปหาฟังธรรมที่ไหน เราฟังเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงธรรมเพราะมันเพราะมันไม่เห็นในตัวเอง เออฟังเท่าไหร่ฟังจนหูหนวกตาสว่างมันก็เหมือนเดิมมาแหละ มันก็ได้แต่ฟัง แต่หลักความจริงเราอยู่ที่ไหน ถ้าเรามีสติเราจะกำชัยชนะคือกำความจริงได้ เห็นความเป็นจริงได้ความเป็นจริงของมันเป็นอย่างไรกลไกวิธีการเป็นไปเป็นมาของมันเป็นอย่างไรเราจะรู้จะเห็น เราจะเข้าใจเราจะเออเราจะออกจากมันได้เราจะออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูได้ ไม่งั้นก็มันเข้าไปเป็นอันเดียวกันเลยอารมณ์เกิดขึ้นก็เข้าไปเป็นอารมณ์ โศกเศร้าเกิดขึ้นก็เข้าไปเป็นโศกเศร้าดีใจเกิดขึ้นก็เข้าไปเป็นดีใจ เป็นอย่างนี้ เหมือนกันการภาวนาก็มีปัญหากับการภาวนาเหมือนกัน จิตไม่สงบก็เป็นทุกข์จิตสงบก็เป็นทุกข์เองเพราะกลัวมันจะหายไป ไม่เอาซะดีกว่า ไม่ต้องไม่ต้องภาวะพะวง มีมีความสงบแล้วก็พะวง พะวงความจะหายไป กลัวจะไม่ได้ พอไม่มีก็พะวงเองกลัวจะไม่เป็นกลัวจะไม่เป็นไป เออเอาไปมาพะวงไปพะวงมาเนี่ยมันก็มีตัวนิวรณ์ดีๆนี่แหละ ไอ้อย่างอื่นหรอกเอาไปมากำลังเลยสงสัยแต่ทำถูกหรือเปล่าทำผิดหรือเปล่าฟังมากๆก็คิดตามพอคิดตามมากๆแล้วก็ ไปคาดหมายพอคาดหมายแล้วก็ ถูกหรือเปล่าผิดหรือเปล่าเนี่ยก็ลังเลสงสัยเอาไปมาสับสนในตัวเอง สับสนไปสับสนมาไปมาเกิดความเบื่อไม่ได้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะไม่ได้คลายกำหนัดเบื่อหน่ายกำหนัดยินดี ไม่ยินดีชอบใจชอบใจเป็นสุขเป็นทุกข์เลย ไปมาฟุ้ง อย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านถึงให้เจริญสติ อย่าให้ความอยากมาบดบังสติปัญญาของเรา อย่าให้ความต้องการมาบดบังสติปัญญาของเรา อยากได้ความสงบมากๆอยากได้มากๆมากเข้ามากเข้ากลายเป็นขาดปัญญา อยากได้สติมากๆมากเข้ามีแต่อยากกับอยากเอาไปมาขาดปัญญา อยากได้สมาธิมากๆเอาไปมาขาดปัญญามีแต่อยากกับอยากอยากรู้มากๆเอาไปมามันกลับเป็นไม่รู้เพราะมันขาดปัญญาขาดสติ ความสงบของการทำได้แล้วดีอกดีใจพออกพอใจ ยินดียินไล่กับมันเอาไปเอามาก็เป็นทางอ่ะสมุทัยเข้าทางสมุทัยเดิมอ่ะ แต่ท่านบอกไม่ยินดีไม่ยินไล่อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ยินดียินไล่ ไม่หลงเพลิดเพลินไปกับมัน สุขเกิดขึ้นทุกข์เกิดขึ้นไม่ไป ยินดียินไล่กับมัน ความยินดียินไล่ความพออกพอใจของเรานี่แหละ จะทำให้เราเสียอกเสียใจก็ได้ทำให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสก็ได้ก็กลับไปกลับมา เหมือนมืดกับแจ้งนะ มืดกับแจ้งก็อยู่คู่กันสุขกับทุกข์ก็อยู่คู่กันสงบก็ไม่สงบมันก็อยู่คู่กันรู้กับหลงก็อยู่คู่กันนะ จะไปไหนเรา ธรรมะก็อยู่ในตัวเราทุกคนสภาวะสภาวะธรรมก็อยู่ในตัวเราสภาวะก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ไม่อย่างอื่น คำว่าสภาวะสภาวะเรียกภาษาโลกก็เรียกว่าความรู้สึก ทุกข์ก็เป็นสภาวะของความรู้สึกสุขก็เป็นสภาวะของความรู้สึกความคิดก็เป็นสภาวะของความรู้สึก สัญญาเกิดเป็นเกิดขึ้นมาก็เป็นสภาวะของรู้รู้ความรู้สึก รู้สึกถึงมัน ความรู้สึกทั้งนั้นเรียกว่านาม อยู่ในไหนอยู่ในเรานี่แหละจะไปไหนสัญญาอยู่ในเรานี่แหละอะไรก็อยู่ในเรานี่แหละ แค่ขอเพียงมีสติเท่านั้นแหละเฝ้าดูสังเกตใจตัวเองสังวรระวังเรียกว่าอินทรีย์สังวรคือสังวรใจก็สังวรใจมีสติประคับประคองรักษาจิตใจ มีสติประคับประคองรักษาจิตใจดูจิตเฝ้าดูจิตอยู่ตลอดเวลาเวลา ไม่คำว่าดูจิตอยู่ตลอดเวลาเวลาคือปัจจุบันทันด่วน ทุกๆขณะจิต ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน ปัจจุบันนา ปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมเพราะธรรมมันเกิดที่ปัจจุบันสุขมันก็เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ทุกข์ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้พอใจไม่พอใจเกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ฟุ้งซ่านกระสับกระส่ายกังวลก็เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ความท้อแท้ก็เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้อารมณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะมีสติกำหนดดูไหม เมื่อมีสติกำหนดดูก็เห็นเท่านั้นแหละเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน เห็นความเป็นไปเป็นมาของมัน อย่างนี้ จะถึงให้ภาวนาเพื่อเจริญสติ แต่คนขาดสติมันก็หลงไงล่ะถ้ามันมีสติมันก็ไม่หลงไม่หลงสุขไม่หลงทุกข์ไม่หลงยึด ทุกข์ยึดสุขไม่หลงยึดสภาวะต่างๆว่าเป็นตัวเราของของเราถ้ามีสติแล้วไม่มีสติมันก็ยึดอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นเราอันนั้นของของเราอันนั้นอย่างนั้นมันไม่มีสติมันก็ไม่รอบไม่มีปัญญารอบ รอบรู้ในกองสังขารไม่ชัดเจน ก็ว่าสังขารไม่แค่ร่างกายร่างกายเป็นรูป นามสังขารมันมีเป็นความรู้สึกนึกคิดของเราความรู้สึกความเห็นความ คิดความอะไรต่างๆไม่เป็นนามทั้งหมดเป็น เป็นสังขารทั้งหมดเป็นขันธ์ห้าทั้งหมด เพราะไม่รู้แจ้งในสิ่งอันนี้ก็เลยพลอยยินดีไปกับมันพลอยยินร้ายไปกับมันพลอยเสียอกเสียใจไปกับมัน พลอยหวังอันนั้นพลอยหวังอันนี้ที่จริงแล้วอย่าไปหวังอะไรมากมายชีวิตอันนี้ ให้ชีวิตของเราเกิดมาไม่เที่ยงลมหายใจเข้าออกอยู่บ้างก็บ้างก็เข้ายาวบ้างก็ออกยาวบ้างก็กระท่อนกระแท่น บ้างก็เข้าสั้นบ้างก็ออกสั้นจะตายวันไหนก็ไม่รู้เห็นไหมความจริงอยู่แค่นี้เอง ธาตุลมก็เข้าแล้วเข้าแล้วก็กระท่อนกระแท่นเข้าสุดบ้างไม่สุดบ้าง บางทีหายใจ โรยรินมากเนี่ยเห็นไหมลมหายใจเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะทุกเวลาเนี่ยจะไปดูที่ไหนความเป็นจริงก็เปลี่ยนให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลามันมันไม่เที่ยง ชีวิตนี้อยู่ได้ลมหายใจค่าของคนอยู่ที่ลมหายใจหมดลมหายใจแล้วหมดคุณค่าสร้างคุณงามความดีทำบุญทำกุศลฝึกสติสมาธิปัญญาเจริญภาวนาก็อาศัยลมหายใจไม่มีลมหายใจแล้วทำอะไรไม่ได้ จะทำบุญสนทาน ทำอะไรไม่ได้ ถ้ามีลมหายใจพาสร้างเอาคุณงามความดีบุญบารมีที่ต่าง ครูบาอาจารย์ก็ สอนทุกองค์นั่นแหละครูบาอาจารย์ก็บอกทุกคนนั่นแหละ บอกทุกๆคนเราพูดทุกวันหรอกครูบาอาจารย์ เกิดขึ้นอยู่ใครจะทำไม่ทำไม่ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์ดีเออคนคนลูกศิษย์จะดีมันจะดีจะดีได้ก็ต่อเมื่อคนเราคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่ให้ครูบาอาจารย์ไปเปลี่ยนแปลงเรา อ่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อ่าไม่ไม่มีใครมาเปลี่ยนเราได้แต่ครูบาอาจารย์ดีขนาดไหนก็เปลี่ยนเราไม่ได้นอกจากเราจะคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่จะฝึกหัดตัวเองที่จะขัดเกลาตัวเองอ่า อย่างนี้ศีลสมาธิปัญญาของไม่ใครจะรักษาก็รักษาได้ทั้งนั้นแหละไม่เหลือบาปแรงหรอก จะทำอะไรก็ทำได้นะไม่ต้องไปรอที่นั่นที่นี่ไม่ต้องไปรอ แก่ก่อนไม่ต้องไปรออะไรหรอกไม่นำซ้ำความความความตายไม่ไม่ใช่ว่ามันมีจะมีแต่ความแก่ไม่แก่มันก็ตาย เพราะอะไรเพราะเข้ามาความแก่มันแก่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผมก็แก่มาเนื้อหนังมังสาก็แก่มาทุกอย่างมันแก่มาหมดเลย ในร่างกายของเราแก่ทั้งนั้นไม่มีอะไรไม่แก่ มองดูดีๆมองดูดีๆมันแก่ทั้งนั้น กระดูกก็เปลี่ยนแปลงว่าเปลี่ยนแปลงมาทั้งนั้นแต่ในท้องแต่ในครรภ์เปลี่ยนเปลี่ยนมาทั้งนั้น ความเป็นจริงเนี่ยมีอยู่ให้เห็นถาโถมไป เออเราเลือกดูตามความคิดตามความพอใจของเรา มันก็เลยบังความจริงแค่นั้นเอง ถ้าเราดูความจริงเราจะไม่เอาความเห็นส่วนตัวเข้าไปยุ่ง แต่ถ้าเราดูตามความพอใจของเราเราจะเอาความเห็นส่วนตัวเข้าไปยุ่งมันก็เลยบิดบังความจริง อย่างนี้ นี่แหละว่าเราฝึกฝน สติของเราให้ตั้งมั่น สติตั้งมั่นแล้วถึงจะ ใช้ได้ ถ้าสติยังไม่ตั้งมั่นแล้วไม่ได้อยู่กับตัวแล้วไม่ตั้งมั่นแล้วไปเตลิดไปทางนอก ไปรับอารมณ์ต่างๆเห็นคนนั้นเห็นคนนี้ก็หงุดหงิดใจ เห็นคนนั้นทำไม่ถูกคนนี้ทำไม่ถูกหงุดหงิดใจพอใจไม่พอใจแล้วไปมาก็ทะเลาะกัน ปัญหาขึ้นอยู่ความพอใจพอใจของคน อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักภาวนากุมหัวใจตัวเองไว้มีสติกุมจิตใจตัวเองไว้กุมจิตใจตัวเองไว้ว่าจิตใจของตัวเองเป็นนักโทษ มันคอยจะให้โทษให้ภัยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันฝึกยังไม่ได้มันก็จะคนจ้องไปจะให้โทษ แล้วก็คิดดีบ้างแล้วก็คิดไม่ดีบ้างกุศลบ้างอกุศลบ้างก็เกิดที่นั่นแหละไม่อยู่ที่อื่นหรอกอยู่ที่นั่น ปฏิจจสมุปบาทก็อยู่ที่นั่นแหละถ้าตีรวมเข้าไปแล้วกุศลก็ใช่ อะไรก็ถูกทั้งนั้นแหละถ้าตีเข้าข้างในตีเข้าในจิตในใจเราถูกหมด อริยสัจสี่อยู่ที่นั่นสมุทัยอยู่ที่นั่นทุกข์อยู่ที่นั่นมรรคอยู่ที่นั่นนิโรธอยู่ที่นั่น ปฏิจจสมุปบาทอยู่ที่นั่นศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่นั่นกิเลสอยู่ที่นั่นอวิชชาอยู่ที่นั่นรู้ก็อยู่ที่นั่นหลงก็อยู่ที่นั่นอะไรก็อยู่ที่นั่น รู้ก็อยู่ที่นั่นไม่รู้ก็อยู่ที่นั่น อยู่ที่นั่นหมด ไม่ไปหาที่อื่น ฟังธรรมแล้วก็ได้ฟังนะน่ะฟังแล้วเป็นพิษก็ได้นะเพราะมันคิดตาม คาดหมายตามคาดเดาตามนึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนึกว่าจะเป็นอย่างนี้และตัดสินด้วยความเห็นของตัวเองไม่ได้ตัดสินด้วยความเป็นจริง แล้วก็ย้อนเข้าตัวเองก็สำคัญมันหมายท่านถึงตรัสว่าธรรมสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายรู้แล้วผ่านไปไม่ได้ยึดไปยึดทำไมเรามาเรียนรู้ความเป็นจริงเพื่อจะออกจากมันเราไม่ได้มายึดมันมาเอามัน นี่เป็นอย่างนี้ ให้นั้นตั้งอกตั้งใจพากันมีสติ ให้มากๆเจริญสติให้มากๆอยู่กับกรรมฐานให้มากๆอยู่กับกรรมฐานไปมันรู้เองก็มันแหละถ้าอยู่ในตัวเองได้มีสติอยู่กับตัวเองได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่า คำว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่บังคับนะ ฝึกจนมันอยู่ เราฝึกจนมันอยู่ฝึกทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่ทำทุกวัน ทำทุกวัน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 จนมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันอยู่เหมือนกับว่าปกติเราอยู่ที่ที่ประจำวันของเราเนี่ยอ่า มันเผลอมากกว่าฝึกสติใช่ไหม มันเผลอไปมากกว่าฝึกสติพอเราฝึกสติมากขึ้นมากขึ้นเมื่อสติมันมากขึ้นความเผลอมันน้อยลงเอ้ยมันแทนค่ากันอย่างนี้ อ่าถ้าความเผลอมันมากขึ้นสติมันก็น้อยลงถ้าสติมันมากขึ้นความเผลอมันก็น้อยลงอ่ามันก็แทนค่ากันมากขึ้นมากขึ้นแล้วเผลอน้อยลงน้อยลงน้อยลงเอาไปเอามาก็อยู่กับตัวเองได้มากขึ้น อ่าก็รู้จัก ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองรู้จักอารมณ์ของตัวเองเท่าทันอารมณ์ของตัวเองความอาฆาตพยาบาทมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่อารมณ์ความจองกรรมจองเวรอยู่ไหนอยู่ที่อารมณ์ เรียกว่ามโนกรรมอยู่ที่ใจของเราเลยอยู่ที่อื่นที่ไกล นั่นไงฝึกสติเพื่อมาควบคุมจิตใจของตัวเอง ฝึกสติ มาควบคุมจิตใจควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกเรียกว่าพฤติกรรม ควบคุมพฤติกรรมของตนเอง อย่างนี้ ถ้าทำได้ก็เป็นศีลไงศีลก็ควบคุมพฤติกรรมควบคุมอารมณ์เรียกเรียกว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้วมันก็เกิดทางมโนหมดส่งออกมาทางวาจาออกมาทางกิริยาท่าทางหรือพฤติกรรมภายนอก ถ้าควบคุมตรงนั้นได้กรรมมันเกิด ใจกรรมวจีกรรมมันเกิดมโนกรรม อย่างนี้ เนี่ยก็ฝึกสติของตนฝึกฝน ให้มากๆเจริญให้มากๆภาวิตาพหุลีกตา ทำให้มากเจริญให้มาก ซึ่งสติปัญญาอบรมจิตอบรมใจของตัวเองไอ้จิตใจอยู่มันจะเป็นได้ต้องอบรมฝึกหัดปฏิบัติ ทำบ่อยๆเจริญบ่อยๆซึ่งบุญกุศลคุณงามความดีเพราะนานบุญมากบุญหลาย หลายขนาดไหนมากขนาดไหนมากขนาดว่าสามารถทำยกระดับจิตให้ถึงพระอริยบุคคลชั้นต้นตั้งแต่พระโสดาบัน ขึ้นไป มันมากขนาดนั้นแต่ไม่ภพชาติมันสั้นเข้า ได้ อย่างนี้ มันเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกพระ โสดาพระสิกาพระนาคาพระอรหันต์ไม่ต้องไปหาที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเราแต่ทุกคนทำก็ถึงทุกคนแหละไม่ต้องไปหาที่อื่นภายนอกอันนั้นสมบัติของคนอื่นไปเอามาทำไมสมบัติของตัวเอง หาสมบัติของตัวเองไม่ได้สมบัติของตัวเองไม่เก้อเขิน ไม่เก้อเขินที่ไหนก็ไม่เก้อเขิน เพราะไม่มีความหวั่นไหวใดๆทั้งนั้น ไม่มีความหวั่นไหวใดๆไปที่ไหนก็ไม่เก้อเขินเลยสร้างคุณงามความดีขึ้นมาในจิตใจของเราเออแน่นหนามั่นคงไม่มีความสะดุ้งตื่นกลัวหวาดกลัวอะไรทั้งนั้น อย่างนี้ เพราะนั้นภาคเพียรขึ้นมาปฏิบัติขึ้นมาอบรมจิตใจ เป็นลูกศิษย์กรรมฐานทุกคนนั่นแหละทุกคนเป็นลูกศิษย์กรรมฐาน กรรมฐานต้องมีในใจของตัวเองเลือดเลือดนักสู้ในกรรมฐานต้องมี ในจิตใจของตัวเอง จะสู้กับอะไรสู้กับความ ความขี้เกียจขี้ค้านในในตนเอง กลับไปไม่นั่งภาวนาก็ไปนอนแล้ว เนี่ยทำทำมีสติมีสติอยู่ตลอดเวลา หันซ้ายแลขวามองซ้ายมองขวาเดินไปเดินมามีสติกำหนดรู้รูปนาม มีสติกำหนดรู้กายใจมีสติกำหนดรู้อยู่กับกรรมฐานของตน เรียกว่าเป็นผู้ฝึกภาวนาฝึกหัดจิตใจอย่างนี้ฝึกให้มันมีสติเองปกติมันไม่มีสติ ก็เลยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ถ้ามันมีสติแล้วมันรู้จักตัวเองเผลอมันก็รู้มันแวบไปมันก็รู้มันจะไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็รู้ถ้ามันไม่มีสติมันจะรู้เหรอมันก็ไปเลย นี่เป็นอย่างนี้ เราให้มีสติอยู่กับตัวเพราะฉะนั้นพยายามฝึกสติสมาธิให้มากเอ่อ บรรยายมาก็พอสมควรแก่กาลเวลา